สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบนะครับ อยู่ช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งครับทีมงานไม่โง้ทำไม่ได้ วันนี้นะครับมาแล้วครับ มาต่อกันอีกวันหนึ่งครับ อัดเต็มเลย ดูครับโลนผมเตรียม standby รอแล้ว รอขับออกไป ออกไปกันเลยออกไปกันเลย เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนนะครับ เอาแล้วครับพี่น้องครับ ว่าแล้วครับสิ่งหลายโอ้ยตาย นี่แล้วเบียดกันเลยนี่ นี่แล้วโซ่ผ้าเลยมึงหันนะพี่น้อง
มึงว่าไม่ใช่ดินกูหามึง
โอ้ยตาย แต่มีมีเฉลี่ยงกับบอลอดก็เก้าหันนะตั้มไปเลยนะ นี่ เบียร์ค่าก็เลยนี่ มึงเลยทีมงานเลย ทีมงานคุณภาพเนี่ย ไป ไปตามกันรถกันเลยครับพี่น้อง โอเคครับสตาร์ทรถแล้วแล้วครับ บอกไว้วะ ไอ้ไปก่อนก็ได้ เรียกครับเกียร์หนึ่งยาวๆครับลากเกียร์หนึ่ง ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ บรรยากาศทุ่งนา ครับตรงนี้มันจมนะครับเนี่ย นี่มันยุบครับ นี่เมื่อวานผมมาติดเมื่อก่อนผมมาติดตรงนี้นะครับ โอเคครับถึงที่เทแล้วนะครับ มาดูว่าคันนู้นเล่นอะไรนะ หาแต่เนี่ยเล่นเอา โชว์นะครับโชว์หน่อย เอาไหลลงดีเลยไหลลงไหน เอาดีไหน ไอพี่น้องมึงนะครับ ลงอีดีนี่ โอ้ยก็มันก็จอยแล้วล่ะ เอาลงเลยเอาลงเลย มึงเด้อคันนี้สิเล่นยังครับพี่น้อง เสียเอ็มครับเสียเอ็มสั่งได้ นี่ละตามทีมงานนะครับ ทีมงานนี่ มักกะลินด้วยครับ พ้นแล้วนะ เออ อัดไลน์ เดี๋ยวผมขอยาว ตรงสองคันเลยนะครับ พี่น้องเมืองคันนี้ว่า สิถอยใส่ใส่เอา เหยียบยาเขา ถอยไปใส่นี่ โอ้เปลี่ยนเนี่ยมั้ย โอ้เจอดินโลมไปอยู่อยู่เลยเนี่ย เจอดินแข็งๆเจอดินเปียกนี่อยู่เลยเนี่ย ดูมาดู มาดูคันนี้จะถอยเทนะครับ ปลาเหนียวมุนวัดเลย นะกำลังเอาลงอยู่นะ ฮ้อนแดดบ่ครับ อ๋อ ฮ้อนเนาะ ถอยไปยัง ถอยเข้าป่าตัวนี้ เหยียบท่อเขาแตกวะล่ะ หาสมองไปหน่อยบ่ได้ เอาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็ติดตามด้วยนะครับ เอาก่อนสิพี่คลิปเปิดตันเนี่ยนะ โอเคครับบ๊ายบายครับ